พอพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนก็แบบฮือฮามากเลยที่จะแบบหันกลับไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่เส้นขอบฟ้าค่ะ เรามาถึงเมืองอดิยามันแล้วนะคะ เป็นเมืองที่เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวเนมรุต ภูเขาเนมรุตกันค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะมาลองกินเคบับนะคะ
Kıyma. Karışık yapalım mı? Bir karışık.
อ๋อ yeah, mix
Tamam.
โอเค กันนะคะ น่าจะเป็นเนื้อแกะค่ะ แล้วก็ทานกับมีสลัดนี่ แล้วก็มี นี้มาให้ผัก น่าจะเป็นน้ำจิ้ม แล้วก็มีผักสลัดอีกแบบหนึ่งทานกับ แป้งนะคะ แป้งนานนี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมดู แล้วก็นี่เป็นบรรยากาศในร้านที่เราเข้ามาค่ะ โคตรนุ่มอร่อยมาก นุ่มมากๆเลย เดี๋ยวชิมแบบที่เป็นเนื้อกลมๆบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไง แบบนี้ อันนี้ค่ะ อร่อยสุดๆ อันนี้นะคะเป็นร้านเคบับที่เรามาทานที่ตุรกีแหละ ร้านแรกที่เมืองอดิยามันนะ อร่อยมากๆเลยแหละ คุซู คุซู อ๋อ แสดงว่าเป็นแลมนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบห่อนะคะ สามารถพกไปทานได้ แล้วก็สั่ง take home ได้ด้วย อันนี้นะคะชื่อร้านเคบับซิเบโกะ ก็เป็นเมืองเล็กนะ ยิ่งถ้ามาจากอิสตันบูลเนี่ย ก็จะ เห็นเลยว่าเมืองนี้มันเล็ก แต่ว่าก็ ไม่ได้ว่าไม่เจริญนะคะ ก็มีผลไม้เยอะแยะเลย สตรอเบอรี่ ที่มาจิ แล้วก็นี่มีทับทิมด้วยค่ะ ไม่ค่ะ เยอะ
Ekmek meşhur, pide ekmek meşhur.
มาชู
Tabii. Where are you from?
Thailand.
Thailand.
Yeah.
Okay.
เอางั้นเลยเหรอ นี่ร้านขายเนื้อนะคะ ใช่เช็ค เดี๋ยว น่ากินเดี๋ยว เอาอันเนี้ย how much? Yeah, how much? How much? จ่ายตังค์ก่อนดู ไม่ค่อยดีว่ะ Teşekkür.
Thank you. Teşekkür.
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 อันนี้ซื้อขนมไปกินด้วย แล้วก็เตรียมไว้สำหรับไปเที่ยวพรุ่งนี้ด้วยนะคะ นี่กำลังจะออกเดินทางนะคะ ไปดู ที่เนมรุตนะคะ เทือกเขาเนมรุต อันนี้เป็นไฮไลท์ที่ ทำให้เรามาตุรกีตะวันออกในครั้งนี้เลยค่ะ ก็ เขาคิดค่ารับส่งนะคะ 350 ลีราค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะ มารับเราตอน ตี 3:45 ค่ะ อาเจอจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นได้ทัน ก็ต้องดูกันนะคะว่าทันหรือเปล่า <laughs> แล้วไปยังไงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไปดูระหว่างทาง คือ นี่ไปคนเดียวกับคุณลุงเลยนะ <laughs> ก่อนออกเดินทางค่ะ รถแวะมาเติมน้ำมันนะคะ ที่ปั๊มเชล น้ำมัน ดีเซลค่ะ 8.37 ลีรา ลิตรละ 8.37 ลีรา 84 32 ก็พอๆกับไทยนะคะ มัน 1 ลีราประมาณ 3 บาทกว่า 3 บาท 3.7 เอ๊ะ มีส่วนลดค่ะ เหลือ 7.95 ลีราสำหรับคุณลุง มากับคนขับรถเราชื่อไวซานนะคะ นี่เรา สงสัยจะแวะซื้อขนมปังให้เราแน่เลย นี่เขาแวะร้านขนมปังค่ะ ก่อนที่ อันนี้เป็นร้านนะคะที่เขามาซื้อขนม ฮัลโหล Good. <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านขายขนมปังค่ะ เรากำลังจะไปที่เนมรุตนะคะ ร้านขายขนมปังซื้อ แล้วก็ลุงได้ซื้อชาให้เรากิน เยอะหลายอย่างเลยค่ะ เป็นเหมือนอาหารเช้าบ้านเราที่เรากินข้าวแกงนะคะ ที่นี่เขาจะกินขนมปังเป็นหลักค่ะ เราก็เลยแวะมาซื้อขนมปังที่นี่ก่อนที่จะขึ้นไปที่เนมรุตนะ ได้เลยนะคะ แล้วก็มีขนมปัง หลายอย่างเลยค่ะ แบบว่าเป็น ส่วนใหญ่คนทำเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย เรียบร้อยออกไปแล้ว เนี่ย ขนมปังที่เราซื้อจากที่ร้านนะคะ คุณลุงซื้อให้ค่ะ เป็นรองท้องก่อนขึ้นไปเดินบนเขา อร่อยดีนะ มันไม่แข็งหนึบอ่ะ กินเสร็จใหม่ๆ หอม แล้วก็สดมากเลยค่ะ นี่คือคุณลุงไวซันนะคะ ที่ไปกับเราค่ะ จะไปส่งเราไปที่เนมรุตนะคะ ทางขึ้นเขาเนมรุตนะคะ เป็น ตอนเช้ามืดเลยค่ะ ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย แต่ว่าพระจันทร์เต็มดวงด้วยแหละตัวเอง Yeah.
With milk?
Yeah, with milk. อ๋อ อันนี้เป็นแค่น้ำร้อน This is hot water.
Yes.
เดี๋ยวแต่เป็นเครื่องสวยมาก แล้วข้างบนคืออะไรเนี่ย
Tea, tea.
Tea. This tea too?
Tea, tea, tea.
อ๋อ
Yes.
โอเค Thank you. Just want to นี่นะเราจะเดินขึ้นไปบนนี้ค่ะ <laughs> ยังมืดอยู่จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะที่ข้างบน ค่อยๆเดินไปค่ะ
Goodbye.
ค่ะ น่าจะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ตรงข้างบนเขานะคะ เรามาถึงที่เนมรุตแล้วนะคะ อันนี้ด้านหน้าก็คือจะเป็น ที่เป็นศีรษะที่หล่นลงมานะคะ แล้วก็มีตัว ที่นั่งอยู่ข้างบนค่ะ สงสัยแบบเหมือนเป็นตัวแทน ทุกคนก็เลยมานั่งดูพระอาทิตย์ ขึ้นกันที่นี่นะคะ นี่ สิ่งต่างๆที่เรา ตั้งใจมาดูเลยค่ะ เดินทางไม่ยากเลยนะคะ นี่ทุกคนดู คนที่จะมาอธิบายให้เรา ฟังนะคะ <laughs> เดี๋ยวอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ที่นี่ให้เราฟังค่ะ
Good morning, everybody.
คุณลุงไวซานแนะนำมา What is your name?
My name is Murat.
Murat.
Murat from Istanbul.
Murat From Istanbul.
From Istanbul, right?
Oh, yeah. Good.
Komagene Kingdom founded here.
บริเวณเนินดินสูงด้านหลังมีลักษณะคล้ายพีระมิด เชื่อกันว่าบริเวณนี้เป็นสถานที่ฝังศพของกษัตริย์แอนติออคัส ซึ่งเป็นกษัตริย์ของอาณาจักรโคโมจีน แม้จะเป็นอาณาจักรเล็กๆ ในสมัยศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช กษัตริย์แอนติออคัสก็สร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ โดยถือว่าเป็นศูนย์กลางของโลกตะวันตกและโลกตะวันออก โดยโลกตะวันตกก็คือกรีกและโรมัน ส่วนโลกตะวันออกก็คือเปอร์เซีย รูปปั้นบนภูเขาเป็นตัวแทนของเทพเจ้าทั้งฝั่งโรมันและเปอร์เซีย เช่นอพอลโล เฮอร์คิวลิส อัทักเนส และซีอุส หรือออโรมัสเดส ซึ่งเป็นเทพผู้ยิ่งใหญ่ของทั้งสองฝั่ง รวมทั้งยังใส่รูปปั้นของตัวเองลงไปนั่งเคียงคู่อยู่กับเทพเหล่านั้น เพื่อแสดงว่าตนเองมีฐานะเทียบเท่ากับเทพเจ้า
He want to have the respect from the east and the west side. He tried the holy places here. So he make his burial chamber between of them. There is two sacred places in this mountain, and at the east side and the west side, he has the praying area. Now we are at the east praying point. In this point, the people came here and they sacrifice here, and the people now watching the sun rising, but originally it was the sacrificing places.
Yeah.
<laughs> They start their rituals at the sun rising. Now at that time, 2,000 years ago, at this moment, they sacrificed the animals here for the gods and Antiochus. Also, Antiochus tried the different things. Antiochus announced him like a god.
Çıkıyor hakikaten. Şey öyle demiştiniz, bir anda çıkıyor.
เราทำตัวเหมือนกับว่าเราก็คือกษัตริย์องค์หนึ่งที่นั่งดูพระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะคะ ที่บนยอดเขาค่ะ ฝั่งตะวันออกหรือโดกูเทเลสนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการขึ้นมาเพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าค่ะ เราก็ยืนดูพระอาทิตย์ขึ้น หลังจากนั้นก็เดินต่อมานะคะ มาทางลัดเลาะมาเรื่อยๆค่ะ ก็จะมาถึงทางฝั่งตะวันตก ซึ่งก็จะมีรูปปั้นเรียงรายอยู่เหมือนกัน แต่ว่าจะกระจัดกระจายแล้วก็จะไม่มีเป็น Royal Chamber เหมือนกับทางฝั่งตะวันออก แต่ด้านนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่จะขึ้นมาในช่วงเย็น มาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ในตอนเย็น ภูเขาเนมรุตสามารถเข้ามาชมได้ตลอดทั้งวันนะคะ ช่วงกลางวันก็สามารถขึ้นมาชมได้ ยิ่งถ้ามาเที่ยวเองก็จะมีเวลาค่อยๆดู ค่อยๆถ่ายรูปไปเรื่อยๆค่ะ เวลาที่เหมาะสมในการมาเที่ยวเขาเนมรุตก็จะเป็นช่วงเดือนเมษายนจนถึงเดือนตุลาคม เพราะหลังจากนี้หิมะจะตกหนักทำให้การเข้าถึงพื้นที่มีความยากลำบากมาก ก็คงอยากจะ feel เหมือนกับ รูปปั้นที่วางอยู่นะคะ เหมือนกับ ตั้งใจมาสิ่งที่ตั้งใจมาชมก็คือพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ พอพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนก็แบบฮือฮามากเลยที่จะแบบหันกลับไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่เส้นขอบฟ้าค่ะ ส่วนค่าเข้าชมที่นี่นะคะ ถ้าใช้ Museum Pass ก็ใช้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็มาซื้อที่นี่นะคะ 30 ลีราค่ะ มาซื้อตรงทางเข้าเมื่อสักครู่ที่เราแวะ กินกาแฟกินชากันนะ
ได้แต่โฟโต้ตรงนี้นะคะ วันนี้อาซิเมียปิดเราเลยไม่สามารถที่จะขึ้นไปดูรูปนี้ได้ นี่
เส้นทางขึ้นเขาเนมรุตเป็นเส้นทางที่วกวนตอนขาขึ้นมาเมื่อเช้าตรู่นะคะ ใช้เวลา ขึ้นขับรถขึ้นเขาประมาณ 2 ชั่วโมง แต่ตอนนี้เป็นขาลงค่ะ
มันเป็นทางไต่หน้าผา แต่ที่เนี่ยนะ เป็นถนนที่ขึ้นเขาที่เราว่าดูปลอดภัยที่สุดที่เคยขึ้นเขามาเลยแหละ ถนนใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณลุงไวเซานะคะ ได้พาเรามาชมหลุมฝังศพอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นหลุมฝังศพของโอรสของกษัตริย์แอนติออคัส
เขาจะมีรูๆนะ สงสัยรูๆพวกเนี้ยจะเอาไว้สำหรับยกขึ้นไปแหละ
หลุมฝังศพนี้มีชื่อเรียกว่า Tumulus of Caracus สร้างโดยกษัตริย์มิทริดาเทสที่ 2 หลุมฝังศพนี้ก็จะไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการแบบ
อ๋อเนมรุต
บนเขาเนมรุตนะคะ แต่ว่าก็มีความเรียบง่ายแล้วก็เป็นหลุมฝังศพที่อยู่ไม่ไกลกัน ปรากฏว่าคุณไวซานเป็นเจ้าของบริษัททัวร์ในเมืองอดิยามัน วันนี้เราก็เลยตกลงกับคุณไวซานว่าจะให้พาเราไปเที่ยวเมืองรอบๆที่อยู่ไม่ไกลจากอดิยามัน หลังจากนั้นคุณไวซานก็เรียกคนขับรถซึ่งพูดภาษาอังกฤษได้นะคะ มาขับรถให้เราแล้วก็พาเราเที่ยว ยังไงเดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าจะได้ไปเที่ยวที่ไหนค่ะ